สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ป้ามีโรตีสลัดอะโวคาโดมาฝากกันนะคะ เรามาลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากทำแป้งโรตีแบบง่ายๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ค่อยๆนวดไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ป้าใช้มือเลยนะคะ ค่ะ นวดแค่พอเข้ากันค่ะ แค่นี้เองนะคะ พอเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพักไว้ค่ะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานวด อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้แป้งนวลนะคะ ค่ะ เราก็จะนวดแล้วก็จะแบ่งเป็นก้อนๆกลมๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมา คลึงให้เป็นแผ่นแบนๆนะคะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบเลย ทำให้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ในป้าไม่เก่งนะคะ ในการที่ทำให้เป็นแผ่นกลมๆค่ะ เดี๋ยวป้ามีวิธีทำให้กลมค่ะ คลึงไปแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้บ้างประมาณนี้นะคะ ทีนี้วิธีทำให้กลมของป้าก็คือนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แผ่นโรตีแบบนี้นะคะ ได้โรตีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าทำที่เหลือจนเสร็จ ส่วนเศษที่เหลือนะคะ ก็เอามานวดนวดได้อีกก้อนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ป้าทำได้ทั้งหมดนะคะ เป็นเก้าแผ่นนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำไปทอดค่ะ จะทอดด้วยเนย หรือว่าเป็นน้ำมันก็ได้นะคะ แผ่นนี้ป้าก็จะใช้เนยค่ะ จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าชอบกรอบนะคะ เราก็จะใส่เนยเยอะนิดนึง หรือว่าน้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราทำสลัดเนี่ย ป้าก็จะไม่เอากรอบมากนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นพักไว้ค่ะ วันนี้ป้าจะทอดแค่สองแผ่นนะคะ ที่เหลือนี่เราสามารถที่จะเก็บไว้ทานวันต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แป้งที่เหลือนะคะ เราเก็บใส่กล่องไว้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ถุงพลาสติกลงไป แล้วก็แป้งวางลงไป แล้วก็เอาพลาสติก ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเข้าฟรีซไว้ได้เลยนะคะ เอาไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสลัดกันค่ะ เราก็มาทำสลัดกันนะคะ ป้าก็จะใส่ผักสลัดลงไป ต้องรอให้แป้งเย็นก่อนนะคะ ตามด้วยอะโวคาโดค่ะ อันนี้ป้าใส่ไปสองชิ้นเลยนะคะ น้ำสลัดค่ะ ม้วนลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ ป้าก็แบบนี้เราจะทานยากใช่ไหมคะ ป้าก็จะตัดเลยค่ะ อืม อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าทำอีกแผ่นหนึ่งให้เสร็จค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ โรตีสลัดอะโวคาโดของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ จะทานเป็นอาหารเช้านะคะ หรือว่าของว่างยามบ่ายก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ป้าบอกสูตรง่ายๆไว้ใต้คลิปนะคะ ลองทำรับทานกันค่ะ ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ